Hi hi good morning ค่ะทุกคน งานนอกก็ต้องทำ งานในบ้านก็ไม่เคยขาดเด้อ สำหรับแม่หมวย ก่อนจะออกเดินทางไปขึ้นเครื่องที่ กทม. นะ แม่หมวยทำข้าวผัดกุนเชียงไว้ให้น้องซันเดย์และกับพี่เท่นะ หลานชายแม่หมวยเองค่ะ น่าทานไหม นี่ไง น้องซันเดย์บอกแม่ทอดแล้วก็โปะข้างหน้าให้น้องเลย นี่ไงคะ อ่อมกบของบ่าวแดงยังไม่หมดเด้อ เมื่อคืนแม่หมวยกินคนเดียวถ้วยหนึ่งเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก อารมณ์คิดถึงแบบคุณยายที่ทำให้กิน คุณย่าที่ทำให้กินเลยเด้อ นี่แม่หมวยเริ่มแก่แล้วค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทูหนึ่งตัว คือนี่จะเนื้อปลาทูเลยนะคะ มะเขือมีสี่ลูกเอง แล้วก็กินกับผักที่เหลือเมื่อคืน มากินข้าวด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมวย กด Subscribe แม่หมวย Channel ด้วยนะ ทุกคนมีส่วนให้แม่หมวย เป็นแรงขับเคลื่อนให้แม่หมวยได้มีเงิน มีจำนวนเงินแบบว่าไปช่วยเหลือคนนะคะ ไปทำบุญทุกเดือนนะคะ ใครสนใจเปิดไพ่ทักแชทมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมวยจะปักช่อง YouTube ไว้ให้ ปักเพจไว้ให้ แล้วก็ปักแอดไลน์ ID มา บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ ได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ จ้า ก่อนจะขึ้นเครื่อง ก่อนจะไปกรุงเทพนะคะ มาทานข้าวกับน้องซันเดย์ก่อน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ ให้กี่คะแนนคะ โอ้ น้องซันเดย์กินอยู่พูดไม่ได้นะคะ นี่แม่หมวยผัดข้าวไว้ให้เด็กๆนะคะ นี่อาหารแม่หมวย อ่อมกบบ่าวแดงจ้า อันนี้ก็ซุปบะเขือแหม นี่เบิ้ง โอ้ย จะแซ่บเนาะ บ่ได้ให้เบิ้งนำเด้ตอนกินนะ ของทันเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากคะ
อร่อยมาก
แม่ไปอินเดีย เดี๋ยวแม่กลับมาหานะคะ
ไปวันเดียว
อยู่กับพี่เท่นะคะลูกนะ
โอเค
เป็นเด็กดีนะคะ เดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาฝากนะ โอ้โห แม่หมวยจะออกเดินทางแล้วนะคะ น้องซันเดย์จะไปส่งแม่หมวยกับพี่เทแล้วก็ลุงวุฒินะ นี่แว้นมอไซค์ไปเลย ไปขึ้นรถอยู่ที่ปลวกแดงนะ รถตู้นะ แม่มานะแป๊บเดียว สวัสดีครับแม่ก่อน สวัสดีครับ ลุงวุฒิบ๊ายบาย พี่เทบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บกล้องหน่อย จุ๊บ